สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายน้องจะมาว่าด้วยเรื่องผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงหรือสโลงนั่นเอง บ้านยายน้องภาษายอฮองสิ้นนะคะผ้าสิ้น สมัยก่อนก็สินุ่งเป็นผ้าสิ้นนะคะแต่ว่าลายก็สิบ่สวยงามคือยุคนี้สมัยนี้นะคะสิเป็นแบบผ้าสิ้นธรรมดาแต่ตอนนี้เพื่อนออกมาเป็นลายสวยงามนะคะผ้าสิ้น ผ้าถุงหรือสโลงนั่นเองก็ประมาณคือเป็นลายที่เขาเฮ็ดมาสวยงามนะคะพี่น้องนี่ค่ะ สีสันสดใสนะคะอันนี้ก็คืองานของลูกค้านะคะ ที่สั่งยายน้อง สมัยใหม่ สูงวัยสมัยใหม่ไม่ใส่แล้วนะคะผ้าสิ้นหรือผ้าถุงนำมาตัด เป็นกางเกงแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋ามาอีกแล้วรถเครื่องเวลายายน้องถ่ายคลิปนะท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ จังแม่นสูเนาะ นี่ค่ะ แต่เป็นกางเกงนะคะเพื่อน สวยมากเลยยายน้องชอบค่ะแต่เป็นงานของลูกค้านะคะตัดผ้าถุงค่ะ สวย ข้างหลังยายน้องก็จะใส่เป็นยางยืดอย่างนี้นะคะ ข้างหน้าก็ใส่ขอบเรียบแบบนี้ค่ะเพื่อนจ๋า สวยงามค่ะผ้าถุงนะคะ ถ้าในกรณีที่ ลูกค้าท่านอื่นที่อยากใส่สบายก็จะเน้นสั่งใส่ ยางยืดแบบนี้ทั้งขอบทั้งข้างหน้าข้างหลัง แต่ลูกค้าท่านนี้ กลัวหน้าท้องป่องนะคะก็เลยเน้นยายน้องว่าให้ใส่ข้างยืดมาไว้แต่ข้างหลังนะคะใส่ยางยืดข้างหน้าก็เป็นเรียบแบบนี้ค่ะเพื่อนกีไก่ สวยงามค่ะ กางเกงนะคะทรงตรงใส่ เล่นสงกรานต์นะคะเพื่อน อันนี้ก็สวยงามนะคะสีชมพู สีฟ้า5สีนะคะ5สีสันลูกค้าขาใหญ่ของยายน้องนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหลือสีแดงนะคะที่ยังไม่ได้ เป็นผืนอยู่นะคะ เดี๋ยวสีแดงเสร็จยายน้องก็จะเอามารีวิวนะคะเพื่อน ผ้าไทยเราสวยงามนะคะดัดแปลง อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นนะคะเพื่อน ตัดสายเดี่ยวตัดกางเกงขาสั้นเป็นงานวัยรุ่นโอ้ยแจ๋วสวยงามเลิศเลอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เลิศเรอปือสือไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฝีมือนะคะฝีมือของยายน้องนั่นเองสีสันสวยงามค่ะเพื่อน ลูกค้าตัดเป็นกางเกงแบบนี้ทั้ง5ตัวเลยนะคะทั้ง5ชิ้นเลยค่ะ ว้าวยายน้องก็ตัดราคาไม่สูงนะคะค่าแรงราคาไม่สูงเท่าไหร่ พอใส่ได้สวยๆนะคะเพื่อนๆกระโหลง หรือผ้าซิ่นไทยของเรานั่นเอง แต่ถ้าเป็นลายนี้ตัดชุดวัยรุ่นสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่ยังไม่มีลูกค้าวัยรุ่นมาสั่งงานนะคะ มีแต่สว นี่ เน้นสวยค่ะสวสมัยนี้ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ผ้าถุงก็เลยเอาผ้าถุงมาตัดเป็นกางเกงนะคะก็สวยนะคะแล้วก็มีผ้าไทยที่ยายน้องเคยตัดเป็นกางเกงป้ายนั้นก็สวยนะคะเพื่อนๆผ้าไทยเรา ตัดแฟชั่นได้ทุกแฟชั่นนะคะเพื่อน สวยงามหมดนะคะอยู่ที่ว่าช่างเขาจะออกแบบให้ลูกค้าได้สวยไหม ว้าวสวยงามนะคะเพื่อนจ๋า ภูมิใจนำเสนอผ้าไทยของเราค่ะ ผ้าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะความงาม ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปยายน้องจนจบอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ปังๆนะคะเจอคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านค่ะเพื่อนๆ <laughs> love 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 นะคะ